สวัสดีวันอาทิตย์นะครับที่ สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม ถามว่าจะประชุมเจ้าหนี้เมื่อไหร่ ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบนะครับ แต่ว่าตามกรอบเวลาที่ เขามีแผนไว้นะประมาณมิถุนากรกฎานะครับ ที่จะมีการประชุมแต่ไม่ทราบวันนะฮะยังไม่ทราบวันนะครับ ให้เรารอนะครับ รอ รอเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แจ้งนะครับว่า <coughs> จะมีการประชุมเจ้าหนี้เมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบวันเวลา ถ้าทราบแล้วเนี่ยเขาก็คงจะแจ้งอาจจะแบบ ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาจะส่งจดหมายหรือว่าจะส่ง เอส เอ็ม เอส หรือส่งอีเมล แจ้งเจ้าหนี้ทุกคนนะครับ แต่ว่า ถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับ ผมก็จะมาทำอัปเดตที่ช่องนะฮะให้ทุกคนได้ทราบครับผมว่าแผนการประชุมเป็นยังไงแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบนะครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่ผู้ทำแผนทำแผนอยู่นะฮะแล้วขั้นตอนต่อไปคือเขาต้องส่งแผนเนี่ยให้กับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ แล้วเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยจะต้องส่งแผนให้กับเจ้าหนี้ นะครับ เท่าที่ผมดูตามกระบวนการนะฮะ เราจะได้เห็น แผนก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแจ้งวันนัดประชุมเจ้าหนี้ แต่ว่าช่องทางการเข้าประชุมหรือ วิธีการเข้าประชุมเนี่ย อันเนี้ยเราคอยติดตามดูฮะว่าจะต้องทำอะไรยังไงแบบไหนนะครับ แต่ถ้าคนเป็นจำนวนมาก ผมก็คิดว่า สะดวกที่สุดก็คือช่องทางออนไลน์นะครับ แต่ว่าให้เราเนี่ย เก็บ เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่าลืม user password ที่เราล็อกอินยื่นขอรับชำระหนี้ไว้นะครับ อย่าลืมนะฮะให้เราจดไว้หรือว่าจำไว้นะครับ หรือว่าลองเข้าไปเช็คสถานะดูก็ได้นะครับ ที่ เว็บกรมบังคับคดีนะครับเผื่อ ไม่แน่ครับ อันนี้ไม่ได้ฟันธงนะฮะเผื่อจะต้องใช้ช่องทางนี้ในการประชุมเจ้าหนี้หรือว่าไปลงมตินะครับ ว่าเราเห็นชอบแผนหรือไม่เห็นชอบแผนนะครับ ยังไงคอยติดตามข้อมูลข่าวสารไปพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวมีอะไรผมมาอัปเดตครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ